โอ้ เต่านอนเนี่ย เริ่มด้วยกันแล้วนะ
ใช่ค่ะคุณแม่ห้าถุง
มันแต่ว่ามือกองแล้วเดี๋ยว
เอาละเออจริง
ครับผม
<laughs>
วันนี้ยัง เต่า บกด้วย แดง
จ้า
เขียนด้วย เขียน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 อยู่ไหนเนาะ เขียน น้ำตา เออ อันนี้อัน เอาไว้ให้แม่ด้วย เออ เอาไว้ให้แม่กินด้วย ตอนเย็นตอนเย็น
ลงเพิ่มอีกจ้าคุณแม่นะคะเอามันแก้วด้วยไหมเอามันแก้วด้วยไหมยายวงศาสองนะคะเดี๋ยวเอาไปให้ซากุระต่างหากนะคะสามเป็นสิบถุง
สอง หู
อืม
มันแก้วหรือว่าตู้
เอากล้วยห้าถุงอีกมันแก้วเอาด้วยไหม แม่ค่ะอย่าเพิ่งสลบนะคะคุณแม่จ๋าร้อนมากแม่ค่ะรับสายมา เมื่อกี้ทุนหัวเขาโมโหเวลาเวลาแบ่งให้ยะให้ยายเขาจะร้องเลย เขาไม่ให้แบ่ง ทุนหัวเขาไม่ให้แบ่ง เขาเป็นคนหวงของกิน กล้วยห้าถุงเอาไว้ให้แม่วง ให้แม่ซากุระสามให้ป้านี่สอง เอากล้วยอีกห้าถุง เออ แล้วเขาไม่อิ่ม ขอบขอบพระคุณนะคะแม่ โน้นนะคะยากล้วย เอามันแก้วไหมยายเขียว ยายเขียวเอามันแก้วไหม เอาหมดแหละ <laughs> ว้ายคุณแม่ถุงตังตื่นแล้วเหรอสวัสดีค่ะ มาค่ะคุณแม่มาช่วยกันเก็บเอ่อกล้วยงำ หรือเอาอะไร ยายเขียวอยากได้กล้วยงำหรือจะเอามันแก้ว คุณแม่เกรซนะคะสวัสดีจ้าคุณแม่ วันนี้มีกล้วยงอมมานำเสนอ อากาศมันร้อนแล้วก็แบบ มันร้อนมากนะคะ แม่มาแล้วกราบขอบพระคุณคุณแม่รัตน์นะคะเมตตาทูลหัวซากุระนะคะแล้วก็ป้าวงศานะคะ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะคุณแม่จ๋าขอบพระคุณค่ะ แม่มาแล้วเครื่องตัดพอดี โอ้ป้าเขียวเปิดโทรเปิดอะไรนะ พัดลมไหมเรื่องไอ้ตัดไอ้กระเตา
พัดลม
ไอ้กระเตาล่ะ
มันก็เต้าเรื่องของมันเรื่องเลย
ที่มาอยู่ตรงนี้แล้วแบบ พัดลมพัดลมช่วยด้วยนะคะ อะไรเนี่ย อันนี้ก็เอาไม่อยู่นะนี่
ถึงไหมนี่
เออ คูลฟีเวอร์ก็เอาไม่อยู่แบบนี้
เด็ก
อืม เออดูแล้วเหนื่อย <laughs> แม่จ๋าขอโทษ เครื่องมันร้อน เครื่องมันฮ้อน
อืม
เครื่องมันฮ้อน เป่าพัดลมกัน
อืม เอาเนาะ
เครื่องมันร้อน
ชอบโวยวายนู่น
ติดแล้วค่ะคุณแม่ติดอันเดียว เอาไม่อยู่ อากาศมันร้อนขนาดนี้เนาะสี่สิบองศาเซลเซียส มันแก้วไหมมันแก้ว เอามันแก้วไหม มันเจลเอาไม่อยู่อะค่ะ
ให้แม่ด้วย เดียวโตเป็นหนุ่มเลย
ยายเขียวเรียกเองเลยวันนี้มีโปรให้เบ้ยอ่ะจะเอาอะไรเอาเลยยายเขียวแม่บอก จะเอาอะไรเพิ่ม
แต่มันเกลียว
มันแก้วกี่ถุง
อีกทุ่งกระบึ้ง
ฮะ
แต่แต่
แล้วแต่แม่จะให้เอามันแก้วจ้า
จ้า แต่แต่จะให้แตงโมกับโบโบเลย
แล้วแต่จะให้นะคะ มันแก้วแตงโม จะเอาอะไร เออ เครื่องร้อนนะคะนะคะ จัดลงให้ทูนหัวเบ้ยนะคะได้เลย ลงเลยตามใจเบ้ยเท่าไหร่ก็ได้อ่ะวันนี้แม่ตามใจทูนหัว <laughs> กลับแล้วคุณค่ะยายสนใจล่ะมาแล้วยาย แม่บอกเหตุ เสียงพัดลมนะคะคุณแม่ฟังเสียงไม่ต้องฟังเสียงนะ ดูภาพเอาเพราะว่าเครื่องมันร้อน ลงเลยตามใจจะเอาเท่าไหร่ก็เอา เอาอะไรบ้าง มันแก้วกี่ถุง เอาแตงกี่ถุง
แตงหว
แล้วแตงแอร์
ปูหมดมันแต่ แต่เอ๊ะ ไอ้สนี่มันละแต่งไงหันไอ้เนี่ย
จัดบึนมาไม่กล้าเอาแล้วแล้วแม่ไม่ระบุ
เนาะไม่กล้าเอาแล้วแม่ไม่บล
ไม่กล้าเอาแล้วกี่ถุงแล้วแต่แม่จะระบุให้ คุณแม่ต้องระบุให้นะคะแม่
จ้า
เออ
จ้านู่นนี่
ไหนไหนลูกแล้วแล้ว
ควักด้วยควักด้วย
อ่ะกวักกวักกวักขอบคุณค่ะขอบคุณคุณแม่รัตครับผมขอบคุณครับเบยเบยเบ
เออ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  โอ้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 
ยจากขอบคุณคุณแม่รัตนะคะ
สวัสดีคร
เสียงลมัแรงมากนะคะเสียงพัดลม
บ
แม่เสียงพัดลมนี่ เออ
พัดลมไม่มี
นี่ไงเสียงพัดลมจ้าเพราะว่าเครื่องมันร้อนป้อนให้อิ่มเลยนะจะได้เลิกห่วงเออแม่บอกว่าให้ป้อนให้เยอะๆเลยนะคะ
มาแล้วคุณแม่
อ่าคุณแม่ยายสมใจก็มา ต้องซื้อพัดลมพกพาแล้วเนาะ
ไอ้พัดลม
เออ พัดลมช่วยได้ไหม
มาแล้วจ้าแม่จ๋า
เอาไว้เป่าโทรศัพท์
นี่กล้วยงอมก็ทางนี้รับได้ค่ะคุณ
เครื่องมันเหรอ อ่ากล้วยงอมกล้วยงอมท่านไหนจะสนใจกล้วยงอมนะคะยายสมใจก็จะเอาเนาะ
กล้วยงอม
มาค่ะคุณแม่ลงกล้วยงอมนะดันกล้วยงอมให้หมด กล้วยงอมเหลือไม่เยอะแล้วนะคะกล้วย
กล้วยงอมไม่ต้องเดินทางไกลมันร้อนคุณแม่
ใช่นะคะกล้วยไม่มีที่ไหนมีมีร้านนี้ร้านเดียวนะคะกล้วยงอม คุณแม่จ๋ากล้วยงอมมีร้านนี้ร้านเดียว
อุ้ยแม่ รอรับกล้วยงอมตรงนี้แหละแม่
มารับกล้วยงอมให้ช้างชลานะคะยายสมใจก็อยากได้กล้วยงอมนะคะ
หอมและหวาน
เนาะ
งอมมันหวานนะคะมันไม่ใช่กล้วยเสียเนาะ
หน่อไม้งาม มันเป็นกล้วยสุกเลย
มันเป็นกล้วยสุกนะคะสุกมากไปหน่อย
เฮ้ยแล้ว